สวัสดีค่ะ ครั้งนี้นะคะ งานส่งเสริมการพัฒนาสังคมนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ติดตามงานโครงการเช่นเคยนะคะ ในครั้งนี้เราลงพื้นที่ติดตามงานโครงการทั้งหมด สาม เขตด้วยกันค่ะ เขตแรกนะคะ คือเขตพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงลบปะไคนะคะ เราได้ลงพื้นที่ติดตามงานบ้านห้วยเกิดค่ะ ซึ่งบ้านห้วยเกิดเนี่ยอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างห่างไกล การเดินทางคมนาคมค่อนข้างลำบากมากค่ะ เราได้นำไก่ไข่ไปส่งเสริมครัวเรือนละ ห้า ตัว แล้วก็ส่งเสริมกล้ากาแฟให้เขาได้มีอาชีพกันมากขึ้นค่ะ ตอบรับค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะคะ เพราะว่าไก่ไข่ที่พวกเราได้ส่งเสริมนั้นก็ชาวบ้านในพื้นที่ได้นำมาใช้ในการรับประทานในชีวิตประจำวันค่ะ และในเขตที่สองนะคะ เราได้ลงพื้นที่เขตพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงห้วยเดื่อค่ะ ในโครงการเสริมสร้างความมั่นคงชุมชนบนพื้นที่สูงตามแนวชายแดนนะคะสำหรับในหมู่บ้านนี้เนี่ยเราได้มีการส่งเสริมการสานกำไลดอกหญ้า แล้วก็มีการทำกระเป๋านะคะ แล้วก็จานรองแก้วนะคะ ซึ่งคนในหมู่บ้านเนี่ยเขามีการทำอาชีพนี้อยู่แล้วเพื่อเป็นอาชีพเสริม แต่เราเนี่ยได้มีการคัดกรองกลุ่มเป้าหมาย โดยการนำกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ประสบปัญหาทางสังคมเนี่ยมารวมกลุ่มกันเพื่อให้เกิดการดูแลซึ่งกันและกันเองนะคะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ไม่มีที่ทำกินค่ะ เป็นชาวบ้านที่ถูกทวงคืนผืนป่าทำให้เขาไม่มีที่ทำกิน เขาก็จะได้อาชีพหลักจากตรงนี้ แล้วก็รวมทั้งเราได้บูรณาการส่งเสริมร่วมกับโรงเรียนตชดและร้านภูฟ้าทำให้ชาวบ้านเนี่ยค่ะมีตลาดรองรับที่ดีเลยทีเดียวค่ะ และในพื้นที่ที่สามนะคะ เราก็ได้ลงพื้นที่ติดตามงานโครงการส่งเสริมการจัดตั้งถิ่นฐานถาวรชุมชนบนพื้นที่สูงที่เขตพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงโป่งจอกนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเรามีการดำเนินงานร่วมกับกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ที่มีการจัดทำแนวแฝก และทางโครงการของเราเนี่ยก็ได้ส่งเสริมกล้าไม้ผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงอะโวคาโด ลำไย ถั่วแดง และส่งเสริมการให้ความรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายโดยการสอนการขยายพันธุ์กล้าไม้ แล้วก็ให้สร้างความตระหนักในการปลูกไม้ยืนต้นและลดการปลูกข้าวโพดลงค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันและทีมงานขอขอบคุณค่ะ